ไปแล้วไปแล้ว ยามเช้า เมื่อวานออกทางนู้น วันนี้ออกทางนี้ โอ้รู้เรื่อง สวัสดียามเช้าพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง สายลุยสายเลาะ Official นี่ครับ ตื่นเช้ามาก็ ช่วย เขาจัดสิ่งของครับผม ตามระเบียบ เสร็จสรรพสวยงามมาก เนี่ยป๋า <coughs> ป๋าก็จัด เป็นระเบียบมากครับผม นี่ครับ ประเพณีที่บ้านเขานะครับเป็นแบบนี้ นี่ เก้าอี้ จัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ยังเหลือโต๊ะหมู่ครับกำลังเอาดอกไม้ใส่อยู่ ทางด้านนู้นวัวครับผม ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วครับผม ลุงเขาเอาวัวไปมัดก่อนครับผม วันนี้ไม่ได้ไปด้วยเลย จัดอยู่ช่วยงานเขาครับผม บรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศดีมาก แท็กซี่สายลุยจอดอยู่นู่นครับผม ได้จัด ดอกไม้ครับ ธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชา ขันน้ำหมากน้ำมนต์ครับผม เสร็จหน้าที่แล้วครับผม เราก็เลาะต่อไป อาบน้ำตั้งแต่ตี สี่ครึ่งครับผมแต่งตัวเรียบร้อยวันนี้ก็ standby อยู่ที่ตั้งเหมือนเดิม ไม่ได้ออกไปไหนครับวันนี้เป็นวันบุญเขาครับผม เป็นวันบุญของเรา นะครับ บ้านลูกค้า ผมนอนอยู่ข้างบนนู่นบรรยากาศดีมากครับผม เย็นสบายหวัดกินเลยครับผม หวัดกินเลย มุมนี้สวยครับ สวยมากๆ นะครับ แสงแดดกำลังจะโผล่ขึ้นครับผม ฝากงานฝากการด้วยนะครับผมแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม ไม่ว่าจะเดินทางออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือนำเที่ยวนะครับผม รายวันหรือ เหมาหลายวันอย่างกรณีนี้ครับเคสนี้ครับ เหมามาห้าวันครับ ห้าวันเราก็คิดเป็นรายวัน อ่า โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับผม สอบถามรายละเอียดกันได้ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ หรือแอดไลน์มาได้ครับเบอร์นี้ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ เข้ามาดูแล้วกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สายลุยสายเลาะ Official นะครับผม นี่ครับ หาผู้ร่วมเดินทางอีกสามร้อยหกสิบ ห้าสิบหกคน จะครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม หนึ่งพัน คนแล้วเราจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาบอกกันครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ไปด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ